ใครอนุญาตให้แกเข้ามาในรีสอร์ทฉันฮะ
ป้าหิว
ไอ้พวกคนเร่ร่อนสกปรกอี
เฮ้ยนี่ครับป้า ป้าครับ
ถังขยะ หิวแล้ว โอ้ยหิว โอ้ย
เรียบร้อยนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะขอบคุณค่ะ เฮ้ย นี่ ใครอนุญาตให้แกเข้ามาในรีสอร์ทฉันฮะ
ป้าหิวป้าไม่มีเงินขอเศษอาหารป้าเถอะ
เนื้อตัวก็สกปรกแบบเนี้ยเดี๋ยวก็ทำรีสอร์ทฉันสกปรกหมดพอดีอะแล้วงี้ลูกค้าที่ไหนเขาจะกล้าเข้ามาใช้บริการที่รีสอร์ทฉันนะ ออกไปเลยนะแล้วอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ นี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไงออกไปจะไปไหนก็ไปไปไอ้พวกคนเร่ร่อนสกปรกอี อย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะออกไปเลยไปออกไปไป ไป
เฮ้ย ป้าครับ ป้าครับ ป้าครับฟื้นเลยครับป้า ป้าครับ ป้าฟื้นแล้ว ป้านั่งก่อนครับ ป้าเป็นไรครับ
ป้าหิวข้าว ป้าโดนคนใจร้ายตีมา
โธ่ป้า ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ เอางี้นะครับป้า เดี๋ยวป้าไปขึ้นรถผม ผมจะพาไปทำแผลนะครับป้า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวรถสกปรก
สกปรกก็ล้างได้ครับป้า มาครับ
ก็ ก็ผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาบอกว่าป้าสกปรก
ผู้หญิงคนนั้นกับผมอ่ะ มันคนละคนกันนะครับป้า โลกนี้ไม่ได้มีแต่คนใจร้ายนะครับ มาเถอะครับ ไปครับป้า อึ๊บฝืนหน่อยครับป้า
ขอบใจนะหนู
ไม่เป็นไรครับป้า มาครับ ค่อยๆเดินนะครับป้า ค่อยๆเดินนะครับป้า เดี๋ยวป้านั่งรอผมตรงนี้แป๊บนะครับ เดี๋ยวผมไปเอายามาทาให้
ไม่ ไม่
เชื่อผมนะครับป้า แป๊บเดียวครับป้า เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวรีบไปรีบมาเลยครับ แป๊บเดียวครับป้า
นี่แก ฉันบอกเลยใช่ไหมว่าอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกอะ คิดจะลองดีกับฉันใช่ไหม ได้พวกคนเร่ร่อนสกปรก
หยุดนะ มาหลบหลังผมครับป้า คุณทำงานกับผมมานาน ผมไม่นึกเลยนะว่าคุณจะเป็นคนใจร้ายไร้ความเมตตาแบบนี้
คุณเอกคะ ก็อีแก่เนื้อตัวสกปรกเหม็นสาบแบบเนี้ยจะให้มาอยู่ในรีสอร์ทเราได้ยังไงล่ะคะ
คุณก็เลยคิดจะตีคนแก่ที่น่าสงสารด้วยไม้กวาดแบบนี้เหรอ ผิง คุณต้องถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนอ่ะ คุณถึงได้กล้าทำแบบนี้ ฮะ
คุณเอกคะ ที่ผิงทำอยู่เนี่ยเพราะว่าผิงพยายามที่จะดูแลรีสอร์ทให้คุณเอกนะคะ
อย่ามาแก้ตัว เพราะสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย คือคุณกำลังจะทำร้ายร่างกายคนชรา แล้วถ้าผมคิดไม่ผิดนะผิง คุณก็ทำร้ายร่างกายป้าคนนี้ด้วยใช่ไหม
หนู หนูก็แค่
จำไว้นะผิง คนที่เนื้อตัวสกปรก มันไม่ได้น่ารังเกียจเท่าคนที่จิตใจสกปรกแบบคุณ และผมก็รับพฤติกรรมของคุณไม่ได้จริงๆผิง ผมขอไล่คุณออก ต่อไปนี้คุณไม่ต้องกลับมาทำงานที่นี่อีก
คุณเอก คุณเอกทำอย่างนี้กับผิงไม่ได้นะคะ ถ้าผิงตกงานตอนนี้ผิงต้องแย่แน่เลยอะค่ะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ ผมไล่คุณออก นี่ ถ้าคุณยังไม่หยุดทำพฤติกรรมแบบนี้นะ ผมจะแจ้งตำรวจจับ ข้อหาทำร้ายร่างกายคนชรา คุณก็รู้นี่ผิงว่ารีสอร์ทของผมมีกล้องวงจรปิดเต็มไปทั่วหมดอะ ผมมีหลักฐานมัดตัวคุณนะผิง
อย่าอย่าแจ้งตำรวจนะคะคุณเอก ผิงยอมแล้วก็ได้ค่ะ ผิงไปก็ได้ค่ะ
เชิญ
ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับป้า คนใจร้ายไปแล้วครับ
ขอบใจพ่อหนุ่มมากนะ
ป้าหิวไหมครับเดี๋ยวผมไปหาอะไรให้กินไหม
ไม่เอาป้าไม่หิว
ไม่เป็นไรครับป้า เดี๋ยวพอกินเสร็จเนี่ยผมจะได้ทำแผลให้ป้าด้วยไงครับ
คุณไม่รังเกียจคนจนตัวสกปรกอย่างป้าเหรอ
ป้าครับ เนื้อตัวสกปรกอ่ะ ก็แค่อาบน้ำขัดคราบไคลก็สะอาดแล้วครับป้า แต่คนที่มีจิตใจสกปรกนี่สิครับป้า ต่อให้จะขัดจะล้างยังไงก็ยากที่จะสะอาดครับ เพราะมันเป็นสันดานฝังลึกอยู่ข้างในไงครับป้า
ขอให้พ่อหนุ่มเจริญเจริญนะ
สาธุครับป้ามาครับป้า มาทำแผลกันดีกว่า ไปดูดิโอ้โห ดูเขาทำป้าสิ